สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองนะฮะก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถราคาเบาๆเข้าใหม่สักหนึ่งคันนะครับ เป็นรถนะฮะ Isuzu D-Max สี่ประตูนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าด้วยพวงมาลัย power นะครับผมสภาพรถจะเป็นอย่างไรเรามาชมนะฮะคันนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องราคามาดูสภาพกันซะก่อนนะครับผมนะฮะมาดูนะคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่เจ็ด ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะฮะสีสันรถก็จะมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะแต่พวกนี้คือยังเป็นสีเดิม นะยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับส่วนยางนะฮะจะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับนะได้ยางดีแต่ปีน่าจะอยู่ด้านในนะครับดอกยางก็พอใช้งานได้อีกสักหนึ่งปีนะครับแก้มยางสวยนะครับ สีสันพวกนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานยังเป็นสีเดิมนะฮะยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับผมมาดูภายในสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัว กระจกไฟฟ้านะครับผมนะ มันจะมีสี่ประตูตัวนี้มันจะเป็นกระจกไฟฟ้าและเป็นมือหมุนนะครับ แต่คันนี้ก็จะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้าด้วยพวงมาลัยก็จะเป็น power นะครับ เครื่องดีเครื่องเอ่อเครื่องยนต์น่ะถือว่าพอได้ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่สำหรับคันนี้นะครับเพราะว่ารถคันนี้คือขายตามสภาพราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะฮะฟังไม่ผิด หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะฮะสี่ประตูปีสี่เจ็ดนะครับผมนะมาดูเล่มเอกสารกันก่อนเดิมนะครับอยู่ที่หนองคายแล้วโอนมาที่อุดรนะครับยังเป็นเล่มเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนเล่มจดทะเบียนปีสองห้าสี่เจ็ดเครื่องยนต์สองสี่เก้าเก้าก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับ นะลูกค้าเจ้าของเดิมเจ้าของแรกซื้อสดนะครับไม่ได้ผ่านธนาคารนะครับผมนะฮะแล้วก็จากนั้นก็ไปจัดไฟแนนซ์ไปรีไฟแนนซ์เอาไปจัดไฟแนนซ์นะครับที่ จี แอล Capital เมื่อปีสี่แปดนะครับน่าจะซื้อเงินสดมาสักหนึ่งปีแล้วก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์นะครับผมนะฮะหลังจากนั้นก็รับโอนเมื่อปีห้าสามอันนี้เจ้าแรกนะครับหลังจากนั้น ขายต่อนะครับผมนะ ขายต่อมาเป็นเจ้าที่สองนะครับผมนะฮะเมื่อปีห้าสามนะครับแล้วก็ ส่งหมดรับโอนนะครับ นะแล้วก็เป็นมือที่สามนะครับผมนะมีมือที่สามนะครับรถคันนี้ก็คือสามมือนะครับนะฮะ ภาษีก็ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับสี่ประตูมันเครื่องยนต์มันเครื่องยนต์มันไม่ใหญ่นะครับผมนะฮะส่วนหน้าสิบแปดก็ มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับผมไม่มีชำรุดสูญหายเพราะนี่มันเป็นเล่มเดิมนะครับ ส่วนตำหนิภายในก็จะมีเบาะนะครับที่มีฉีกขาดแต่เป็นเบาะเดิมลายเดิมของเขานะฮะหลังคาก็จะมีคราบเปื้อนอยู่นะครับผมอันนี้ต้องไปชงเอานะส่วนความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีความยางคิ้วขอบตัวนี้ขาดนะฮะสงสัยรถน่าจะ ลืมกุญแจแล้วล็อกบ่อยนะฮะก็จะพยายามสอดอะไรเข้ามากดตัวเซ็นทรัลล็อกตรงนี้นะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ รถนะครับผม ตัวนะครับกระจกไฟฟ้านะฮะมาดูกระจกไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะฮะ นะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ อ่าขึ้นลงได้นะครับผม ฝั่งนู้นนะฮะขึ้นลงได้ ฝั่งนู้นนะฮะ ก็คือกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานนะครับผมนะ อ่ะมาดูความเดิมรอบคันแล้วผมพาดูห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวเปิดไว้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ราคาแสนเก้าพันราคาทีมาเลยนะครับนะ ดูความเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสีไม่ได้สาดเข้ามานะครับเม็ดอาร์คชัดเจนอยู่ทุกเม็ดนะครับนะ เบาะหลังสภาพยังโอเคมีฉีกขาดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีคราบเปื้อน ต้องไปทำเองนะครับผมนะฮะราคานี้ถูกมากแล้วนะครับ สีสันเดิมบางชัดซีดีแน่นอนนะครับผมชัดซีดีนะครับมีริ้วรอยนี่ยังเป็นสีเดิมแต่ก็ยังมีริ้วรอยอยู่นะครับฝาท้ายนะมีลักยิ้มเยอะหน่อยนะครับ อ่ะส่วนแม็กไลเนอร์นะครับก็จะเป็นของ D-Max เลยนะครับของตีเพชรเลยนะครับ ของแท้สภาพริ้วรอยน้อยนะครับไม่เจาะติดคอกไม่เคยใส่แคลิบอยนะครับสภาพ แม็กไลเนอร์ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแม็กไลเนอร์ถือว่าสวยมากท้ายเดิมนะฮะ ฝั่งนั้นนี้ก็ท้ายเดิมนะครับผมนะชายไม่มีผุนะครับสวยนะครับ ท่านใดที่หารถครอบครัวสักคันนะฮะ ก็ราคาเบาๆคันนี้เลยนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นสีเดิมแต่ริ้วรอยก็จะมีอยู่นะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็จะมีตำหนิอันนี้คือเกรดสีแล้วแล้วก็มีตำหนิตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าวิ่ง น่าจะวิ่งเข้าที่จอดหรืออะไรสักอย่างแล้วมันมีเลี้ยวไม่พ้นนะครับหรือมีอะไรแย่มานะครับก็จะเบียดนิดหน่อยอ่ะมาดูกันว่า ตามที่ผมสันนิษฐานจริงไหมนะครับมาดูจากซีลนะฮะยังเป็นซีลเดิม นะฮะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เคาะนะฮะถ้าชนหนักหรือคว่ำมาพวกเม็ดอาร์คก็ต้องไปนะครับผมยังไงก็ต้องไป มาดูนะครับเม็ดอาร์ค เห็นไหมครับเม็ดอาร์คยังเดิมหมดเลย เดิมหมดเลยนะฮะเดิมยังอยู่เดิมนะฮะแสดงว่าแค่โดนอะไรขูดขีดที่ไม่ระมัดระวังในส่วนของอาจจะมีไม้หรือเหล็กอะไรที่อยู่ด้านบนหัวเราที่เราขับแล้วไม่ได้สังเกตนะครับมันก็จะมี นะฮะเบียดเลี้ยวแล้วก็โดน ขูดมาอย่างนี้นะครับน่าจะถอยหลังนะฮะแล้วมันก็จะขูดมาแตกถึงจังหวะนี้แต่ถ้ามาจากด้านหน้าน่าจะลูดยาวมาแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะจดมาแค่ ถึงถึงคิ้วตัวนี้พอดีนะถึงตรงนี้นะครับผม นะก็ประมาณนี้ไม่ได้คว่ำแน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะ นะก็ใช้งานได้นะครับ ความเดิมเม็ดอาร์คฝั่งด้านนี้นะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมเดิมนะครับผมนะฮะ เดิมนะฮะไม่ได้สาดสีเข้ามามันก็จะดูง่ายหน่อยนะครับผม โอเคนะฮะทีนี้เราไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวผมจะพาลองขับด้วยนะครับ ภาษีก็หกเจ็ดสิงหาปีหน้านะครับผมสีสันริ้วรอยกันชนเยอะหน่อยนะครับจะมีกันชน รถจะต้องไปเก็บนะฮะต้องไปเก็บรายละเอียดสีนะครับเก็บชิ้นได้นะครับ นะฮะแต่ถ้าจะเอาดีเก็บสวยทั้งคันก็ได้นะครับแต่ว่าเหลือไว้เป็นสีเดิมก็จะดีหน่อยนะครับ นะก็จะ ราคาเก็บก็จะถูกหน่อยนะฮะ นะซุ้มซอกเดิมนะครับแก้มไม่เคยถอดจะมีถอดตัวนี้ที่ใส่โช้คแต่โช้คมันเสียแล้วนะครับโช้คไม่ใช้ไม่ได้แล้วฝั่งนี้ก็เช่นกันนะฮะก็เคยมีมีฝั่งนี้เคยถอดอยู่นะครับแก้มนะแต่เป็นแก้มเดิมไม่ได้เคาะไม่ได้อะไรนอกน่าน่าจะมีการปรับอาจจะมีเบียดนิดหน่อยแล้วก็มีการปรับน็อตนะครับนิดนึงนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะเนี่ยซุ้มซอกเดิมหมดเลย กันความร้อนอยู่นะครับผมสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ซีลเดิมหมดนะครับผมซีลก็เดิมคานหน้า คานหน้าเดิมนะฮะไม่เคยพ่นสีมานะฮะเพจเดิม เพจไม่ยับนะฮะก็คือยังเดิมอยู่ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลืมบอกไปว่าคันนี้เป็น สองจุดห้า เทอร์โบนะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะนะก็ เป็นเครื่องเทอร์โบธรรมดานะครับ หม้อน้ำลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเทอร์โบลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเทอร์โบไม่ใช่ของติดรถมานะครับเป็นตัวใหม่นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับปั๊มนะฮะก็เป็นปั๊มที่โมมาใส่ นะฮะฝาปั๊มนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะพาลองขับขี่ด้วยนะครับ อ่ะติดง่ายนะครับผมสตาร์ทติดง่ายมาก มาดูเครื่องยนต์นะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์จะมีดิ้นดิ้นหน่อยนะฮะจะมีดิ้นดิ้นหน่อยนะฮะไม่ไม่ทราบว่าเกิดจากนะฮะ ยางแท่นเครื่องหรือเกิดจากตัวปั๊มที่เขาโมมานะครับผมนะฮะเพราะว่าอัตราเร่งรถคันนี้ค่อนข้างวิ่งดีเลยสำหรับรถ ปกติรถพวกนี้จะค่อนข้างอืดมากนะครับนี่ครับ พอกดคันเร่งนิดๆก็ไปตามมือจริงๆจะไม่เร็วขนาดนี้นะเพราะว่ารถคันนี้ใส่ฝาปั๊มมานะครับเป็นฝาเทอร์โบจริงๆของตัวเทอร์โบตัวนี้อาจจะไม่มีนะฮะแต่เป็นปั๊มฝาปั๊มโมนะครับผมนะ ก็จะรอบเครื่องก็จะมาเร็วอัตราเร่งก็จะดีนะฮะ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ ร้อนๆจะมีไอขึ้นมาบ้างนะฮะผมก็จะมีขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ นะ ก็ราคาเบาๆนะครับถ้าซื้อไปใช้งานก็ไม่น่าจะซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถอย่างรถสวยๆพร้อมๆพวกนี้ก็ต้องมีแสนเจ็ดแสนแปดณเวลานี้นะครับผมนะ น้ำยาไม่ขาดนะครับ ระบบน้ำหล่อเย็นดีนะครับ นะนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดูนะครับ ดูการขับขี่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพอได้หรือเปล่านะครับสำหรับรถราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทต่อรองได้หน่อยนะครับผมของเหลวลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองนะครับผมนะฮะราคานี้ถูกมากแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้ ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับผมนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริงคันนี้นะครับก็รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองก็ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่ะลองการขับขี่นะครับ ลองการขับขี่แบบปกติก่อนนะครับรอจังหวะรถก่อน อ่ารถเยอะนิดนึง ลืมปิดกระจกฝั่งคนขับนะฮะแอร์เย็นนะครับผม นะ อันนี้แอร์เย็นนะฮะ ขอปรับกระจกก่อนนะครับในการขับขี่ นะฮะ อ่า ลองกดคันเร่งนะฮะที่เกียร์สี่นะครับผมนะฮะ วัดรอบใช้งานได้ความเร็วใช้งานได้นะครับ อัตราเร่งดีกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เขาทำปั๊มมานะครับผมนะฮะ ทำปั๊มมาอัตราเร่งดีปกติโฉมนี้รุ่นนี้ถ้าเป็นปั๊มเดิมอะไรนะครับถ้ารถอายุขนาดนี้ นะฮะกว่าจะถึงร้อยนี่ ค่อนข้างลากยาวมากครับนะฮะ ลากกันเกือบกิโลเลยนะครับถึงจะขึ้นถ้าเป็นรถเก่าปั๊มเดิมนะฮะก็วิ่งอืดอยู่แล้วนะครับถ้าท่านใดเคยใช้รถรุ่นนี้นะครับ พวงมาลัย power ดีนะฮะผม อ่าคืนศูนย์ดีแสดงว่าช่วงล่างยังโอเคเอาลองกดโอ้ หลังติดเบาะอยู่นะฮะก็ถือว่าโอเคสำหรับรถ Isuzu เก้าสิบ แรงตัวนี้นะครับ ที่ นะฮะไม่มีอินเตอร์นะครับผมโอ้วิ่งดีนะฮะ สูสีคอมมันเร็วเลยนะครับ โอ้ถือว่าวิ่งดีมากนะฮะ ไม่แปลกใจเลยนะฮะที่เขาทำปั๊มมาถือว่าทำปั๊มมาได้ดีมากนะฮะ นะอัตราเร่งดีนะฮะ นี่ครับยังไม่กดไม่สุดนะฮะยังกดคันเร่งไม่สุดนะฮะ โอ้วิ่งดีนะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคยางดีด้วยนะครับการขับขี่ถือว่า feeling โอเคเลยนะฮะเอาไปเก็บรายละเอียดสีเอาพอนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะภายในก็ถ้าไม่ซ่อมเบาะก็สวมนะฮะใส่ชุดสวมเข้าไปนะครับเป็นหนังนะก็จะดีเลยทีนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้สนใจคันนี้ก็นะฮะราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับนะฮะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะฮะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท นะฮะตอนแรกผมแจ้งไปเท่าไหร่งงนะครับ <laughs> กลัวแจ้งผิดกลัวแจ้งไปแสนเก้าพันเก้าหมื่นนะแสนเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคันนี้สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ สนใจอยากดูรถตัวจริงนะฮะรบกวนโทรสอบถามก่อนนะฮะว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่มีติดนัด ไม่มีติดจองก็ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะประมาณนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ นะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาด้วยตลอดมานะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ